สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เราเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใน ในช่อง เอ็ม Tarot หนึ่งแปดเก้า นะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะว่า พลังงานวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์ ต้องการจะสื่อสารอะไรกับคุณ โดยให้ไพ่เป็นสื่อกลางในการสื่อสารนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะ ใครที่ถูกใจนะคะ ก็ยังไงก็ลืมอย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์เอ็มกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าฟังเรารู้สึกว่าอึดอัดรู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของตัวเองก็สามารถเลื่อนคลิปผ่านไปได้เลยนะคะ ทำคลิปมาสองวันเนาะแล้วก็ เมื่อวานนะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นคลิปที่ ไปในทิศทางเดียวกันกับสองวันที่เกิดขึ้น แต่ทีนี้เอ็มสลับช่องกันนะคะ พอดีว่าเอ็มทำสองช่องเนาะแล้วก็ลงคลิปผิดนะคะ ไปลงสลับช่องกัน ถ้าไงก็ลองลองตามเข้าไปดูกันได้นะคะ เผื่อแล้วก็ไปดูอีกช่องหนึ่งกันด้วยเลยนะที่ เอ็ม Tarot Love Healing นะคะ ก็ฝากกันด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะ ว่าวันนี้ครูรู้ครูบาอาจารย์นะคะ มีอะไรต้องการอยากจะสื่อสาร ถ้าเอ็มก้าวร่วงอะไรประการใดก็ต้องขออภัยขออโหสิไว้กันตอนนี้ด้วยนะ อ่ะเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ครูรู้ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกๆท่านนะคะ ต้องการอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางในการสื่อสารนะ ว้าว คนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ความเป็น The Empress ขึ้นนะคะ ความเป็น ความเป็นคนที่ครบพร้อมมีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะ มีบุญบารมีนะหรืออาจจะเป็นตัวแทนของคนที่เป็นแม่ก็ได้นะคะ อ่ามองว่าอยู่ในจุดที่ เติมเต็มความสุขตัวเองได้ดีมากๆแล้วก็เผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ด้วยแล้วนะคะ พลังงานวันนี้นะดีมากเลย ขึ้นมาเป็น The Empress เลยนะคะ เป็นราชินีเนาะที่ ที่แบบมีความครบพร้อมบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะคะ ว้าว นอกจากว่านอกจากที่จะเป็นคนที่มีบริวารครบพร้อมอุดมสมบูรณ์แล้วอ่ะ เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ ไม่รู้คนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ แอบเป็นหมอดูกันด้วยหรือเปล่านะ <laughs> อาจจะมีคนที่เป็นหมอดูนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ วาทศิลป์ดีนะคะ ในการเจรจาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เห็นว่ามีเกณฑ์จะเริ่มต้นทำอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร การเกษตรอุตสาหกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับพวกอ่าเครื่องนุ่มห่มแม่และเด็กอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ อืม พลังงาน ดีมากๆเลยนะคะสามใบขึ้นมานะ เป็นไพ่ Major Arcana ทั้งหมดเลยนะคะ The Empress The Magician นะคะ The Hermit นะคะ มีพลังงานของครูรุครูบาอาจารย์เป็นผู้สื่อสารเป็นคนที่เข้ามารับชมพลังงานในวันนี้ค่ะ มีพลังงานครูรุครูบาอาจารย์นะคะ คอยประกบ เหมือนเป็นเป็นคนที่สื่อกลางคอยสื่อสาร เหมือนเหมือนวันนี้ค่ะที่เอ็มก็ใช้ไพ่ในการสื่อสารในการจะบอกอ่าให้ทุกๆอ่าให้ทุกท่านได้รับได้รับฟังได้รับชมนะคะว่าเหตุการณ์วันนี้เป็นยังไงครูรุครูบามีครูรุครูบาอาจารย์มีอะไรต้องการอยากจะสื่ออยากจะสื่อสารอยากจะบอกเพราะฉะนั้นไพ่ที่ให้เอ็มเห็นวันนี้ค่ะคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ บ่งบอกว่า ทุกๆท่านนะคะมีครูรุครูบาอาจารย์ประจำตัวเหมือนกันหรืออยู่ในจุดที่เป็นครูรุครูบาอาจารย์เองแล้วในการที่จะออกมาถ่ายทอดออกมาสื่อสารออกมาบอกผู้คนนะนะคะ โอ้พลังงานดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอขยับไพ่หน่อยนะ อืม พลังงานดีมากเลยนะคะเป็นคนที่สามารถเติมเต็มความสุขให้ตัวเองครบพร้อมบริบูรณ์เป็นคนที่ครบพร้อมบริบูรณ์เติมความสุข เติมความสุขให้ตัวเองได้มากๆนะคะ กินอิ่มนอนหลับอ่ะ <laughs> เป็นคนที่กินอิ่มนอนหลับเป็นคนที่สื่อสารได้ดีนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะยังไงกันต่ออืมดีดออกมาเลย นะคะ มีแต่ตะมีแต่ ให้ไพ่ในเห็นลักษณะของตัวบุคคลขึ้นมานะ อ่ะเอ็มขอเปิดต่อนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังเนาะ พลังงานวันนี้ดีมากๆเลย จริงๆด้วยค่ะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เหมือนคุณกำลังมีภารกิจอะไรบางอย่างนะในการที่เหมือนเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางนะคะ ส่งสารจากครูรุครูบาอาจารย์เพื่อในการช่วยเหลือผู้อื่นคุณอยู่ในจุดที่ครบพร้อมบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์และพร้อมที่จะเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นจิตใจดีมีเมตตานะคะแต่ The Empress เนี่ยเป็นการเมตตาที่รู้ว่า อ่าต้องให้สิ่งไหนและไม่ให้สิ่งไหนรู้จักในการปกป้องตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีจริงๆเป็นคนที่เกื้อกูลจริงๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้มองว่าเป็นคนที่ปฏิบัติด้วยนะครูครูบาอาจารย์คอยปกป้องคุ้มครองแล้วก็เป็นคนที่ปฏิบัตินะคะแล้วในอดีตที่ผ่านมาค่ะเหมือนไปขจัดปัดเป่ามีภูมิปัญญานะคะผ่านโลกผ่านชีวิตมามากแล้ว โอ้พลังงานวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ อืม เจ็ดดาบเนาะอยู่ในค่ะ อยู่ในตำแหน่งของไพ่ที่เป็นปัญหาหรือคำแนะนำอะไรบางอย่าง อาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะ หรืออีกในนึงเนี่ยเหมือนองค์ องค์ความรู้ ทั้งบุญบารมีของคุณนะคะพร้อมแล้ว แต่คุณ คุณอาจจะยังแบบปิดกั้นตัวเอง ยังไม่ให้ใครได้รู้ได้เห็นนะคะ หรือมีอะไรบางอย่างยังปิดกั้น ยังปกปิด ไม่ได้เห็นความรู้ความสามารถของคุณ แต่ถามว่าองค์คุณบารมีของคุณพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมมากๆแล้ว มีการสื่อสารกับเบื้องบนแล้วนะคะ มีการ มีมีการเข้าถึง มีการตื่นรู้ สื่อสารกับเบื้องบน ครูรุครูบาอาจารย์ลงมาสถิต และตัวคุณเองอะค่ะ เป็นครูรุครูบาอาจารย์ได้ด้วยในการสอนปฏิบัติกับผู้อื่นนะคะ แล้วมาเพื่อช่วยเหลือกู้เกื้อกู้ เกื้อกูลผู้อื่นนะคะ พูดผิดพูดถูกเลยนะ <laughs> พลังงานค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ แต่อาจจะมีการปิดบัง ปิดบังซ่อนเร้น หรือคุณยังอาจจะโดนดิสเครดิตอะไรบางอย่างอยู่ ทำให้คนทั่วไปยังไม่ได้เห็นพลังงานอะไรบางอย่างของคุณ แต่มองว่าพลังงานของคุณมันมีแสงมากๆ จะป้องกันจะปิดกันยังไงก็ ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี มองว่า เป็นคนที่โอบอ้อมอารีมีเซนส์สัมผัสนะคะ อย่างรู้ล่วงหน้าได้ด้วยนะ โอ้ คนที่เข้ามาใน ในพลังงานวันนี้ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ ไพ่เห็นว่า คุณมีเซนส์มีการหยั่งรู้ล่วงหน้า มองคนออก ใครทำอะไรไม่ดี ลับหลังอะไรไม่ดี คุณมองคนออกหมดเลยนะ อืม แต่เห็นว่าคุณเป็นคนใจดีนะคะ ไม่ไม่ได้ว่าจะฟาดฟันกับ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะค่อนข้างจะฟาดฟันนะ แต่ตอนเนี้ยมองให้เห็นว่า คุณวางเฉยได้ คุณวางเฉยได้ แล้วก็มุ่งสู่ภารกิจของตัวเองนะคะ อืม แล้วความมั่นคงการเงินการทองโอ้เนี่ยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่เอานะ แอบเปิดแล้วแบบ แล้วคนที่เข้ามาค่ะ ภารกิจที่คุณกำลังทำอยู่ในการช่วยเหลือผู้อื่นน่ะ นอกจากจะได้เรื่องของทางด้าน โลกของภายใน ในโลกของ คุณได้ได้ได้ด้านของภายนอกด้วยค่ะ ด้านของทรัพย์สมบัติ คุณไม่ได้มาสร้างสมแค่บุญบารมีในการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น แต่คุณจะได้ทั้งความมั่งคั่งมั่นคง บุญบารมีความครบพร้อม นะคะ โอ้ใครที่รับฟัง ใครที่เข้ามารับฟังอยากให้น้อมรับพลังงานนี้ไปเลยนะ อาจจะมีบางอย่างนะคะที่ปิดกั้นปิดบังซ่อนเร้นยังไม่ได้ให้คนทั่วไปได้เห็นความสามารถนี้ของคุณแต่มองว่าคุณกำลังทำภารกิจนี้แล้ว คุณกำลังทำอะไรบางอย่างเป็นการสื่อการอะไรบางอย่างในการเพื่อมาช่วยเหลือผู้คน อีกในหนึ่งค่ะ บ่งบอกว่าคุณมีครบพร้อมทุกอย่างแต่คุณแค่ไปเหมือนแค่คุณแค่ปิดบังตัวเองไม่ให้คนอื่นได้เห็นเท่านั้นเองคุณกำลังช่วยเหลือแต่แสงสว่างของคุณที่อยู่ในตัวคุณบารมีที่อยู่ในตัวคุณนะคะ ยังไงมันก็จะปิดบังไม่มิดนะ แล้วก็อีกสักนิดนึงนะคะถ้ายังไงก็ปฏิบัติเพิ่มเติมนะเพราะ The Hermit นะคะเป็นเป็นไพ่ของการปฏิบัติด้วยเนาะของความสันโดษของการปฏิบัติเหมือนถ้าคุณยิ่งปฏิบัติคุณจะได้ องค์ความรู้อะไรบางอย่างในการที่จะมาช่วยเหลือผู้คน ที่สูงไปอีกอีกขั้นหนึ่งอะนะคะเนี่ยจริงๆด้วยค่ะ อ่ะเอ็มมองไปเรื่องของจิตวิญญาณซะเยอะเนาะ อ่ะในเรื่องของแบบเป็นรูปธรรมบ้างนะคะมองว่าคนที่เข้ามาอยู่ในคลิปนี้ค่ะ ถ้าสำหรับคนที่ เหมือนคุณเป็นคนที่มีความครบพร้อมนะคะใครที่ยังโสดมีเกณฑ์ว่าจะได้ จะได้เจอคู่คู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมที่จะมาช่วยกันสร้างทรัพย์สมบัตินะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรปิดกั้นปิดบังทำให้คุณยังไม่ได้เจอทำให้คุณได้เจอคู่ล่าช้านะคะคู่ของคุณคนนี้มา อ่ามาตั้งแต่ในอดีตชาติเลยนะ เหมือนกลับมาเพื่อเกื้อกูลกันกลับมามาร่วมสร้างด้วยกันแล้วมันจะทำให้คุณมีความมั่นคงนะคะการมาแล้วมา การมาแล้วมันมาเอ่อมาสร้างความเติมเต็ม มาแล้วแล้วแบบ มันมันช่วยกันสร้างเสริมในในเรื่องของทรัพย์อะค่ะ นะ ไพ่เอ็มเห็นแบบนั้นนะคะถ้าในเรื่องของการงาน ถ้าในเรื่องของการงานอืมตามหน้าไพ่เห็นเลยคุณอยู่ในตำแหน่งการงานที่ ที่อยู่ในระดับหัวหน้า ระดับแบบผู้บริหาร ในระดับเป็นเจ้าของกิจการนะคะยิ่งถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการเกษตร นะคะหรือไม่ว่าคุณจะจับงานอะไรหลายๆด้านมองว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จและคุณอยู่ในจุดที่ สามารถให้ความรู้กับผู้อื่นและช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเหมือนเป็นพี่ใหญ่ในในวงการธุรกิจอะค่ะ อ่ะคุณจะอยู่ในจุดนั้นได้เลยนะคุณเหมือนจะเป็นพี่ใหญ่ในวงการธุรกิจได้เลยนะคะหรือถ้าใครต้องการความช่วยเหลืออะไรในวงการธุรกิจเหมือนคุณพร้อมที่จะให้ความรู้นะคะแล้วมันมาเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินของคุณมากๆนะคะในเรื่องของความรักคุณก็จะสุขสมหวัง นะคะไพ่ของภรรยาขึ้นมา คนรักเก่าตั้งแต่อดีตชาติหรือณปัจจุบันถ้ามีคนรักอยู่แล้วบ่งบอกว่าจะมีการเกื้อกูลที่ดีขึ้น คู่ของคุณจะช่วยกันสร้างทรัพย์ ได้มากขึ้นนะคะจะสุขสมหวังมากๆเลยอืมเอ็มไม่มีอะไรจะขยายต่อเลยอ่ะเพราะไพ่มันค่อนข้างจะชัดมากๆเลยนะคะอ่ะยังไงเดี๋ยวขอขยายเจ็ดดาบหน่อย ถูกปิดกั้นถูกอะไรอยู่หรอ หรือมันอะไรยังไงคะ อืม เหมือนเหมือนองค์ความรู้ความเก่งความสามารถของคุณจะกำลังวนย้อนกลับมานะคะ อืม ถ้าก่อนหน้านี้แบบ คุณมีความครบพร้อมอยู่แล้ว อาจจะมีคนที่ยังไม่ได้มองเห็น นะคะ เดี๋ยวคนจะเริ่มมองเห็น เพราะว่าแสงของคุณบารมีของคุณมันฉุดไม่อยู่ <laughs> เอ็ม เอ็ม เอ็มไม่รู้ว่าใช้คำพูดถูกไหมนะคะ มันมันได้เห็นว่ามันฉุดไม่อยู่แล้วอะองค์บารมีความครบพร้อมมันมาเต็ม ธาตุของคุณ เดี๋ยวขอดูธาตุนะ ดินน้ำไฟลมคุณมาเต็มแล้วอะค่ะ เพราะพื้นฐานของมนุษย์ของเราอะค่ะ เนาะ ดินน้ำไฟลมคุณมาเต็มแล้วอะเหมือนคุณ balance ได้ทุกอย่าง องค์องค์ประชุมของคุณ องค์ความพร้อมของคุณ มันมาครบพร้อม ดินน้ำไฟลมมาพร้อม เพราะฉะนั้นบุญบารมีของคุณมาพร้อม ไม่ว่าจะถูกปิดกั้นปิดบังยังไง ไม่ว่าพยาคุณพยายามไม่ อ่าไม่ไม่กระจายแสงตัวเองยังไง แต่แสงของคุณนะคะ ยังไงก็จะต้องส่องส่องไปให้ผู้อื่นได้เห็นนะคะ เพราะว่าจากบุญบารมีจากต่อให้คุณนี่คุณเป็นคนนิ่ง คุณไม่ได้พยายามจะแสดงอะไรให้ใครเห็น มองว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะ แล้วคุณจะได้ไปอยู่ในจุดที่สูงจริงๆ แล้วก็อยู่ในจุดที่เกื้อกูลผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น ให้ความรู้กับผู้อื่น นะคะ โอ้ดีมากๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขอดูกันอีกสักนิดนึงนะคะว่าไพ่มีอะไรต้องการจะแนะนำนะคะ ในพลังงานวันนี้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เอ็ม เอ็มออกมาทำคลิปอ่าอีกอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ค่อนข้างจะโล่งโปร่ง และเอ็มใช้แสงธรรมชาติเลยนะคะ จะจะไม่ได้ใช้แสงไฟอะไรเลย จะใช้แสงธรรมชาติ ห้องนี้ค่อนข้างจะโล่งแล้วก็โปร่งนะคะ ก็เลยแบบเออพลังงานดีๆได้ได้เข้ามาให้เห็นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรขอสักห้าใบนะคะ ว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมขอห้าใบ อืม ความเป็นเดทนะคะ อย่างที่บอก ใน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 ไพ่เมื่อกี้ที่ให้ที่ให้เห็นเนาะในวงรอบหลายๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอะแสดงว่าก่อนหน้านี้ คุณต้องสั่งสมประสบการณ์ คุณต้องเจออะไรมามากแล้ว คุณอยู่ในถึงคุณถึงได้อยู่ในจุดที่เป็น The Empress อยู่ในจุดที่เป็น The Magician อยู่ในจุดที่มี The Hermit อยู่ในจุดที่มีอ่าราชินีถือถ้วย ราชินีถือดาบ คุณมีความรู้ความครบพร้อมความเข้าใจ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ มองว่าสิ่งเก่าๆทุกอย่างมันสิ้นสุดนะคะ คุณกำลังจะเป็นคนใหม่ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณพยายามจะ ไม่ว่าใครจะพยายามกันแสง ปิดกั้น ทำอะไรไม่ดีลับหลัง discredit คุณ มองว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะจากบารมีอะไรบางอย่างของคุณที่คุณสั่งสมมาครบพร้อมนะคะ เราไพ่เดทขึ้นมายืนยันนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วนะ กำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้ จะพูดยังไงดี ขนลุกค่ะ เอ็มขนลุกจริงๆกับคลิปนี้นะ เดทแล้วขยาย อ่า ไพ่ต่อไปเป็น Judgment ตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ Judgment คือการประกาศผล การฟื้นคืนชีพค่ะ ตายแล้วเกิดใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ มันจบแล้วนะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่คนด้อยค่า คุณถูกจำกัดแสง บุญบารมีของคุณธาตุน้ำดินไฟลมตอนนี้มันครบพร้อม มัน balance ทุกอย่างได้ครบพร้อม ทุกอย่าง เอ็มมองเป็นเรื่องของวิบากกรรมด้วยนะคะ เอ็มมองเป็นเรื่องของวิบากกรรม พอ พอทุกอย่างเราจิตเราเปลี่ยน พลังงานเราเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปถึง ดี เอ็น เอ เลยอะค่ะ อันนี้คำ คำนี้ เอ็ม เอ็มขอยกตัวอย่างของหมอซีมาที่เอ็มไปเรียนกับหมอซีมานะคะ ซึ่งวันนี้ไพ่เอ็มเห็นไปในทิศทางนั้นจริงๆ ว่ามันเปลี่ยนไปใน มันเปลี่ยนไปถึงแบบอารมณ์ความรู้สึก ดี เอ็น เอ กรรมพันธุ์ที่เราฝังรากลึกมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติอะเหมือนคุณตื่นแล้ว คุณถึงเวลาแล้ว ทุกอย่างมันได้จบสิ้นแล้ว คุณตื่นมาเป็นคนใหม่แล้ว พลังงานของคุณครบพร้อมแล้วนะคะ ธาตุดินน้ำไฟลมของคุณพร้อมแล้วจริงๆ เอ็มไม่รู้จะพูดยังไงกับคลิปนี้เลย เอ็ม เอ็มทำไป เอ็มก็แบบ มัน มันไม่ได้ถึงกับตื้นตัน มันไม่ได้ถึงกับตกใจ แต่มันรู้สึกว่า อืม มัน มันเกิดความเข้าใจ ซึ่ง ซึ่งเอ็มทำคลิปไปด้วย ให้ทุกท่านที่มาฟังคลิปนี้ค่ะ เอ็มก็เกิดความเข้าใจไปด้วยนะคะ จากอะไรที่คุณเคยโดดเดี่ยว คุณต้องทำคนเดียว คนไม่ได้ให้เห็นค่า เพราะตั้งแต่ใน ในพื้นเมื่อกี้มันมีให้เห็นเจ็ดดาบเนาะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะต้องทำอะไรคนเดียวจริงๆนะคะ แบกรับทุกอย่างคนเดียวนะ แบกรับทุกอย่างคนเดียวจริงๆ ทำทุกอย่างคนเดียวจริงๆ ปรึกษาใครไม่ได้นะคะ แต่ความหลังจากนี้ไปความสบายใจ ต่อให้คุณยังต้องแบกรับหน้าที่อะไรหลายๆอย่างอยู่ ต่อให้คุณหาคนที่ปรึกษาไม่ได้ ต่อให้ใครไม่เข้าใจคุณ คุณสามารถดำเนินต่อไปได้ด้วยความเข้าใจ ความครบพร้อม คุณกลับมีความสุขในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คำแนะนำของไพ่ คำแนะนำของไพ่ว่าคุณจบสิ้นแล้ว คุณกำลังตื่นฟื้นมาเป็นคนใหม่ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ นะคะ ทุกอย่างประกาศผล วิบากกรรมทุกอย่าง ทุกอย่างประกาศผล สิ่งที่คุณโดดเดี่ยว ต่อให้ปัญหาชีวิตเหล่านี้ยังจะอยู่ในชีวิตของคุณ แต่คุณไม่กลัวค่ะ คุณอยู่กับมันได้ คุณมีความสุขอยู่กับมันได้ คุณเข้าอกเข้าใจมัน เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ สำหรับวันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle หน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้สำรับนี้นะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เอ็มจะใช้สำรับนี้นะคะ จริงๆสำรับนี้ซื้อมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้เลย แล้วก็ตั้งแต่พอมาเริ่มแบบจริงจังที่จะลงจะจะทำคลิปทาง YouTube นะคะ ก็เลยนำกลับมาใช้นะ ที่เอามาใช้เพราะว่าเอ็มแบบค่อนข้างจะชอบสีสันของเขาอะนะคะ แล้วชอบความหมาย นะคะ อ่ะขอ ขอสามใบนะคะ อ่ะตายแล้ว มีไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่ง <laughs> เข้ามาร่วมด้วย เข้ามาแจมด้วย <laughs> เข้ามาแจมด้วยนะคะ ของ Wisdom Oracle นะ เข้ามาแจมด้วยนะคะ เมื่อกี้นะ อ่ะ ขอสับใหม่นะ เป็นยังไง ขอสามใบค่ะ อืม จะติดมา ภาพลวงตายอมรับความจริง เหมือนก่อนหน้านี้ค่ะ คุณอาจจะไปอยู่ในความเพ้อฝัน ความคิด อะไรที่ มันไม่เป็นไปในแบบที่ เหมือนคุณมีความคาดหวัง แต่ด้วยมองว่าประสบการณ์ชีวิตอะไรทุกอย่างคุณตื่นรู้แล้ว คุณออกจากภาพลวงตาเหล่านั้นได้หมดแล้วนะ คุณอยู่กับความจริง คุณอยู่กับความเป็นจริงของโลก ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความเพ้อฝันว่า ฉันอยากเป็นอย่างนั้น ฉันอยากเป็นอย่างนี้ ทำไมชีวิตฉันไม่ได้แบบนั้น ทำไมชีวิตฉันไม่เป็นแบบนี้ มันมีความหวัง แล้วคุณก็ผิดหวังซ้ำๆ แต่วันนี้คุณเห็นหลักความจริงของความเป็นจริงของโลกอะค่ะ คุณรู้และและยอมรับ คุณออกจากภาพลวงตาพวกนั้นได้แล้วอะค่ะ ถ้าในหลักของธรรมะค่ะ เหมือนคุณมีมีมีความตื่นรู้เนาะในอีกระดับขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งมันมีความครบพร้อมมากๆเลย อ่ะ ขอดูต่อนะคะ ซึ่งเอ็มอยากจะบอกว่าพอดีว่าเมื่อวานเอ็มมีโอกาสได้คุยกับแม่เนาะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะกับในอดีตที่ผ่านมาในชีวิตของเอมด้วยเนาะว่าสามสิบกว่าปีอะค่ะของเอมเอมมองไม่เห็นอะไรบางอย่างมันเหมือนมีภาพลวงตาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตเอมแต่วันเนี้ยพอเอมปลดล็อกอะไรได้วิบากกรรมพวกนั้นมันหยุดลง วิบากกรรมอะไรบางอย่างมันมันหยุดลงแล้วมันทำให้เอมเห็นภาพความจริงอะค่ะซึ่งมันล้อมันล้อกับไพ่วันนี้พอสมควรนะคะ อืมถือว่ามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออีกสองใบค่ะ ความมหัศความมหัศจรรย์นะคะสร้างสรรค์ทำตามความความปรารถนาของคุณนะคะ Follow your passion นะ Creative Wonderment นะคะ Follow your passion ทำตามจินตนาการทำตามความฝันต่อไปนี้คุณจะ ได้เดินตามในสิ่งที่คุณเคยวาดฝันไว้แล้วนะ อะไรที่คุณก่อนหน้านี้คุณวางวาดฝันแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณ จินตนาการเลยเหมือนคุณอยู่ในภาพลวงตาอยู่ในความที่ไม่รู้ความไม่รู้ในอวิชชา มองว่าตอนนี้คุณออกจากอวิชชาตรงนั้นได้มามามาค่อนข้างมากพอสมควรนะคะไม่รู้ว่าสำหรับคนที่มาฟังมารับชมในคลิปเนี้ยคุณตื่นไปถึงจุดไหนแล้วนะแต่เอ็มมองว่า เอ็มเอ็มไม่กล้าไปเทียบเท่านะคะแต่มองว่าเอ็มอะตื่นมาอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วหลายๆท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ค่ะอาจจะตื่นขึ้นไปอีกในหลายๆระดับแล้วมันกำลังจะคุณจะสามารถ manifest ในความคิดในความหวังที่คุณจะต้องการได้อะค่ะ อืมเอ็มมองเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ภาษาอังกฤษเอ็มอาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ เห็นไหมคะ นกยูงนะ ยกระดับมาตรฐานของคุณนะคะต่อจากนี้ไปนะคะไม่ว่าเดิมๆชีวิตเดิมก่อนหน้านี้ของคุณเป็นยังไงนะไม่ว่าชีวิตเดิมของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงตอนนี้คุณได้ยกมาตรฐานระดับชีวิตของคุณแล้วเริ่มมาจากภายในของคุณ ตอนนี้คุณได้ยกระดับมาตรฐานชีวิตคุณออกจากภาพลวงตาอะไรบางอย่างความไม่รู้อวิชชา นะคะความไม่รู้ความอวิชชาภาพลวงตาที่มันฝังยึดติดแน่นกับคุณมานานแสนนานคุณได้ปลดล็อกคุณได้ออกจากภาพลวงตานั้นคุณมีการตื่นรู้คุณเห็นวิชาที่เป็นวิชาในธรรมนะคะได้มากได้ได้มากขึ้นไปอีกในระดับแล้วตอนนี้ค่ะชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมโลกภายในคุณเปลี่ยนโลกภายนอกคุณกำลังจะเปลี่ยนเช่นกันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นยังไงเริ่มมาจากโลกภายในของคุณเมื่อโลกภายในของคุณเปลี่ยนแล้วอะค่ะ โลกภายนอกของคุณจะเปลี่ยนไปจากเดิม เดี๋ยวคุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าการกินการเป็นอยู่ คุณรู้สึกอยากจะตกแต่งสิ่งนั้น บ้านคุณจะสวยขึ้น จะสะอาดสะอ้านขึ้น ตัวคุณเองจะสวยขึ้น จะสะอาดสะอ้านขึ้น การแต่งตัวจะรู้ว่าต้องแต่งตัวแบบไหน จัดบ้านยังไง ใช้รถแบบไหน จัดรถแบบไหนนะคะ แล้วมันจะมีอะไรหลายๆอย่างโฟลว์มากขึ้น เนี่ยค่ะ เพราะพลังงานข้างในคุณเปลี่ยน ภายนอกคุณจึงเปลี่ยน ก็วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ของเอมในด้านจิต ในด้านพลังงานจิตวิญญาณในวันนี้นะคะ ก็ขอให้รับพลังงานดีๆกันไป อะไรไม่ดีขอให้ทิ้งไว้นะคะ พลังงานดีๆใดขอให้รับไป ขอให้เป็นพลังงานของคุณ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์กันด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ